สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ 안녕하세요 อ้อม입니다หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือว่า동문서답นะคะ 동문서답นั้นนะคะเป็นส่วนหนึ่งใน고사성어นะคะซึ่งเป็นสำนวนที่มาจากประเทศจีนนะคะที่มักจะใช้อธิบายอารมณ์สถานการณ์ หรือว่าจะแบบจิตวิทยาของมนุษย์ต่างๆโดยมีเนื้อหาอุปมานั้นนะคะมันถูกประกอบด้วยคำสี่พยางค์โดยการใช้ชีวิตเป็นประจำวันในเกาหลีหรือว่าจะงานเขียนมากกว่านะคะงั้นจะเราแปลแต่ละคำใน고사성어 동문서답กันเถอะนะคะงั้นเราจะแปลแต่ละคำใน동문서답โดยตรงกันก่อนนะคะ 동ก็คือว่าทิศตะวันออก 문ก็คือว่าคำถาม 서ก็คือว่าทิศตะวันตก 답ก็คือว่าคำตอบนะคะงั้นเราวิจัยกันต่อนะคะว่า동문서답หมายความว่าอะไรนะคะก็คือว่าถามทางทิศตะวันออกแต่กลับมาตอบทางทิศตะวันตกนะคะ อันนี้ก็คือหมายถึงว่าจะแบบถามไปอย่างหนึ่งก็ตอบไปอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าจะมันถามไปแล้วเขาจะตอบไปไม่ตรงคำถามเลยนั่นนะคะอันนี้ใช้กับคนที่บอกนอกเรื่องก็ได้นั่นนะคะก็ใช้กับเอ่อใช้เป็นเกาหลีว่า그 사람은 계속 동문서답해หรือว่า그 사람은 계속 동문서답하다เป็นแบบนี้ก็ได้นั่นนะคะซึ่ง동문서답นั้นนะคะเหมือนกับสำนวนไทยว่าจะถามวัวตอบควายนะคะ งั้นเราจะเจอกันคำหน้าอีกนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยหน่อยนะคะขอบคุณเสมอนะคะขอบคุณค่ะ감사합니다สวัสดีค่ะ.